ครับสบายดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับลุงภูไทวันนี้ก็อยู่กับรถไถพี่น้อง อยู่กับทงไฮ่ทงนานะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาเม้น กองขี้เหงื่ออันนี้นะครับ แต่ว่าการเม้นเนี่ยเราก็ต้อง เม้นให้มันเข้าลักเข้าเกณฑ์จะหน่อยนะครับ เพราะว่ากองขี้เหงื่อแบบนี้เนาะพี่น้องถ้าเราเม้นแล้วก็ต้อง ต้องเผาต้องยางยามเดือนห้าเดือนหกนะครับยามฝนตกมานะครับ บริเวณนี้นะครับที่กองขี้เหงื่อมากองอยู่นี้ นะครับมันก็เป็นบริเวณที่มันต่ำนะครับ น้ำสีลายนะครับมองเนี่ย และเขามันก็สีงามอยู่แล้วนะครับ แต่ละปีมากับบริเวณที่มันมีกองขี้เหงื่อเนี่ยเขาก็สิล้มนะครับ ก็สิเสียหายนะครับพี่น้องผลผลิตนะครับ ผมก็เลยซีเมนต์เอากองขี้เหงื่ออันนี้ ขึ้นไปไว้ทางโน้นนะครับ โดยที่เอารถแทรกเตอร์ไปเป็นตัวดันไปนะครับ คันที่เก็บไปแล้วมันก็คือสีช้าเนาะพี่น้อง นะครับ ผมก็เลยต้องเอารถ แทรกเตอร์มาดันขึ้นไปทางมันโนนเพราะว่า หน้าไฮเดียวนี่นะครับมันไม่ได้คือกันนะครับ บริเวณที่รถอยู่บริเวณที่กองขี้เหงื่ออยู่เนี่ยมันก็สิ งามแห้งนะครับพี่น้อง แล้วก็อีกด้านหนึ่ง นะครับมันก็เป็นบริเวณที่สูง น้ำก็บ่ค่อยถึงนะครับ ตัวนั้นมันสิเข้ามันสิแตกต่างกันเพราะปานกับคนละทงเลยนะครับพี่น้อง นะครับเพราะนั้น เมื่อผมมีกองขี้เหงื่อแบบนี้นะครับ ผมก็ต้องเอาไปใส่บริเวณที่มันสูง เพื่อที่จะ ให้มีเท้าท่านนะครับเวลาเราเผาก็มันก็จะเป็นเป็นปุ๋ยไปในตัวนำนะครับเท้าท่านเนี่ยบ่แม่นว่าบ่มีประโยชน์นะครับมีนะครับ ก็ที่สังเกตได้จากสมัยยังน้อยเนาะคุมโมเนี่ยก็บ่ค่อยมีแล้ว พ่อแม่นะครับพาไปทางให้ทางศูนย์ ทางกับทางยามนี้นะครับพอเดินห้าเดินหก ฝนตกทีนึงสองเธอเพิ่นก็จะไปคุ้มศูนย์นะครับไผๆก็คือสิเคยได้ยินนะครับ คนรุ่นผมเนี่ยก็ คงจะเคยเห็นพร้อมแล้วก็เคยเห็นเคยทำมาแล้วนะครับ แต่มันก็เป็นการตัดไม้ทำลายป่า โดยใช้เหตุนะครับก็เลยยกเลิกไปคุมโมนี่ก็เลยไม่มีใครเห็นแล้วนะครับ แต่ก่อนเนี่ยมีนะครับผมก็เคยเห็นพ่อแม่ผมเฮ็ดอยู่ นะครับ การคุ้มให้คุ้มศูนย์ก็คือคุ้มให้มัน เอ่ออีอย่างต่างๆให้มันหมดไปนะครับในบริเวณพื้นที่ที่เราจะเฮ็ดสวนใส่ แล้วก็เท้าท่านต่างๆเนี่ยมันก็เป็นปุ๋ยไปพร้อมนะครับ ปลูกมะอื้อมักแตงมักโทั่วมักหยางใส่มันก็งามนะครับบริเวณที่มีไฟไหม้นะครับ แต่กับปัจจุบันนี้ก็บ่มีแล้วนะครับแบบนั้น ถ้าพูดถึงการทางให้ทางสวนการปรับปรุงพื้นที่การเกษตร ก็ส่วนมากพี่น้องไทยบ้านเฮาก็สิใช้รถแทรกเตอร์แบบนี้หรือว่าใหญ่กว่านี้นะครับมาเป็นตัวบุกเบิกนะครับ แต่ก็สิกวาด ไม้กวาดหยังเข้าไปกองกันไว้นะครับส่วนที่ทำที่มันตัดไปเป็นประโยชน์เพิ่นก็ตัดไปทำประโยชน์ นะครับ ก็ส่วนปลายส่วนหยังมันก็เฮ็ด หยังบ่ได้ก็เฮาก็ต้องมีการเผานะครับพี่น้อง แล้วก็บริเวณที่เผากองขี้กองใหญ่ๆนั้นนะครับ ปลูกหยังใส่ก็งามหมดครับพี่น้อง เพราะนั้นมื้อนี้ผมก็เลยต้องมา เม้นกองขี้เหงื่อนี้ให้มัน ถึกที่ถึกทางของมันนะครับ ก็ไปติดตามรับชมกันเบิ่งครับ ดันไม้แบบนี้มันดันยากครับท่านผู้ชมครับเพราะว่า ไม้ที่มันเป็นงาบ่แจ้มันมาติด มาแทงหน้ารถนะครับมันดันยากจะหน่อยนะครับ
ทางด้านที่ผม ดันกองขี้เหงื่อไปนะครับก็คือผมเรียนไปหน้าไฮ่นี้มัน สิมีความสูงทางพุ่นนะครับ ทางพุ่นมันสิสูงน้ำสิบ่ค่อยถึงนะครับ เวลาดำไร่ดำนามันก็ คือผมว่าแหละครับ ปานคนละถุงหาให้เดียวกันนะครับแต่มันก็พอปานกับคนละถุงนะครับ พอดีปีนี้ผมก็ตัดไม้ต้นตะเวนออกนะครับ ก็เลยเอางาเอาหยังมันที่เพิ่นบ่เอานะครับ มันก็ลงมาทับไร่นี้พอดีนะครับผมก็เลย เอาไปกองไว้ทางพู้นครับพี่น้อง ฮอดยามจูดยามคุมเราจั่งมาจูดมาคุมมันนะครับเราก็พยายามกวาดพยายามเกลี่ยให้มัน ทั่วถึงนะครับบริเวณที่มันบ่งามนะครับ การคุมไร่คุมนานะครับ อันนี้มันก็ ไผๆก็คือสิรู้เนาะเห็นมานานแล้วนะครับ ถ้าเรา เผาแล้วเราบ่เกลี่ยบ่หยังนี่นะครับ กองเถ้าถ่านมันไปรวมกันอยู่ที่เดียวนี่นะครับ บริเวณนั้นข้าวเราสิงามโพดพี่น้องภาษาบ้านผมเอิ้นว่ามันซอดนะครับ มันซอดก็คือ มันมีแต่ลำต้นนะครับฮวงมันก็เข้า เป็นข้าวลีบเบิดครับพี่น้อง ในบริเวณรถไถโยนะครับก็เป็นไร่นาที่ มีน้ำหลายนะครับแล้วก็ข้าวงามแฮง แล้วมันก็เป็นที่ที่มันต่ำพร้อมครับพี่น้องเราก็ต้อง ดันเอาหยังต่อหยังแถวนั้นออกมาให้หมดนะครับ ผมก็สิดันเอากองขี้เหงื่อนะครับจากไร่นั้นนะครับมาใส่อีกไร่นี้ไร่ที่กองอยู่นี่นะครับ เพราะว่าไร่นี้มันสูงแฮงกว่าไร่นั้นนะครับผมก็ต้อง เอาขี้เหงื่อมาใส่ไร่นี้ให้มันหลายๆนะครับ โดยเฉพาะทางที่มัน เป็นโนนสูงๆที่ผมได้เรียนไปแล้วนะครับ
ในการดันง้าไม้บ่แจบแบบนี้นะครับมันสิดันยากนะครับพี่น้อง เพราะว่าถ้าเฮาเบิ่งบ่คักเฮาบ่ระวังเนี่ยมันสิ ง้าไม้มันจะมาแทงหม้อน้ำรถนะครับ ถ้าหม้อน้ำมันแตกมันก็จะทำให้เรา เสียเงินนะพี่น้องเฮาก็ต้องระวังจะหน่อยนะครับ ระวังง้าไม้แบบนี้พร้อมครับ แต่เฮาบ่เบิ่งคักๆเนี่ยมันมาฟาด รถแต่ยังไข่อยู่นะครับฟาดหัวคนก็เบิ่งเอาซะได้ครับ เจ็บครับพี่น้องต้องระวังนะครับในการขับรถ ครับสำหรับการ ดันหรือว่าการเมี้ยนนะครับกองขี้เหยอะไม้สามสาหรือว่าไม้ตะเวนนะครับแถวบ้านผมเอิ้นว่าไม้ตะเวนเนาะ ก็เป็นว่าแล้วครับผม ทีนี้ผมก็รอให้มัน แห้งกว่านี้นะครับประมาณเดือนห้าค่อยๆไปหาเดือนหกนะครับ ฝนตกมาแน่แล้วนะครับ หญ้าบริเวณนี้โป่งขึ้นแน่นะครับเราก็จังสิมาจูดได้นะครับเพราะว่า ในในช่วงที่มันแห้งๆแบบนี้เอาไฟมากายไกลบ่ได้นะครับเดี๋ยวมันจะเอาบ่ได้เอาบ่แพ้ หรือว่าเราจะควบคุมบ่ได้นะครับ เราก็ต้องปล่อยให้ บริเวณใกล้ๆมีหญ้าโป่งซะก่อนนะครับ ซึ่งถ้ามีหญ้าโป่งเข้ามาแล้วก็ไฟก็บ่สามารถจะลุกลาม ต่อไปในบริเวณอื่นได้นะครับมันก็จังเฮาจังที่ จูดมาได้นะครับพี่น้อง ก็คลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมายครับท่านผู้ชมครับ ก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้ชมทุกทุกท่านที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดนะครับ ก็ขอความเมตตาคือเก่าเด้อท่านผู้ชมนะครับกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็คือสิมีส่ำนี้นะครับ อยู่ดีมีแห่งสู่ทุกคน มีความสุขความเจริญเด้อครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ